สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอยู่กับไร่อยู่กับนานะคะ มื้อนี้ได้กำหนดเกี่ยวข้าวนาปีแล้วค่ะทุกคนค่ะ หลังจากที่เรารอคอยกว่าสี่เดือนนะคะ อันนี้เป็นข้าวกขหกนะคะ ทุกคน ข้าวเหนียวกขหกนะคะ บนรถเกี่ยวเราเห็นมองเห็นข้าวแล้วนะคะ นี่ก็เป็นคนทำ <laughs> คนทำเข่าด้วยนี่ ภูมิใจป่ะนี่
ภูมิใจ
ภูมิใจนะคะ
อย่างน้อยๆก็มีข้าวไว้กินแล้ว
อย่างน้อยๆก็เป็นข้าวกินของครอบครัวนะคะ ข้าวนี้สำหรับบริโภค เป็นข้าวสำหรับบริโภคนะคะ ข้าวนาปี หญ้าหลายค่ะพี่น้องคะที่มองเห็นอยู่นั่นก็หญ้าเต็มไปหมดสโนหินนะคะ เขาขึ้นมาที่หลัง ช่วงที่เขากำลัง จะออกรวงนะคะ ก็เลย อ่าทำการกำจัดวัชพืชออกบ่ทันนะคะ มันเป็นช่วง ที่เขาตั้งท้องแล้วนะคะ แล้วก็กำลังโผล่ร่วงออกมา ซึ่งถ้าเราจะฉีดสารกำจัดวัชพืชก็จะเฮ็ดให้เขา มีปัญหาใดนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงออกรวงก็เลย ปล่อยเลยตามเลยนะคะ ทุกคนค่ะ จะไปไหนกันเนี่ย เดินไปเดินมา
ไม่ให้เขาบอกให้เขาลงมาเกี่ยวอันนี้นะ
ลงมาเกี่ยวทางนี้เหรอ ส่วนที่เห็นเขียวๆอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็คือข้าวหอมมะลิที่เราหว่าน อ่าหว่านใหม่ ก็กำลังออกรวงแล้วคือกันนะคะ ออกรวงไปแล้วกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้มีสมาชิกมาดูข้าวรถเกี่ยวเยอะเลยนะคะ เพราะว่าพี่น้องไทยพี่ไทยน้องนะคะเพิ่นก็ดีใจนำเฮาได้เกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นคุณตากับลุงนะคะ
นี่นะ
เลาะเบิง
วนวนวนเขาเต็มกว่าเดิมเลย
ลงไปไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะ ลงไปใกล้ๆรวงข้าวไม่ได้
ใจอยากให้ไปเก็บไปวิ่งกันเต็มก่อน
เพราะว่า ยังเป็นน้ำอยู่นะคะ ผลกระทบจากพายุคัลเมกีนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้หน้ามีน้ำแฉะนะคะ นี่ ข้าวของเรา ข้าวเหนียวนี่ก็จะเมล็ดเขาจะเป็นออกสีแดงๆนะคะ ทุกคนออกสีส้มๆ ไม่เหมือนข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้าเปลือกเขาจะออกขาวๆนวลๆนะคะ เลย เกี่ยวเรา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวนาปีนะคะ เดี๋ยวบอกบอกรถเกี่ยว จะมีข้าวที่เราจะนำไปขายเพื่อจะจ่ายค่ารถเกี่ยวนะคะ อันนี้เป็น เอเจนซี่ <laughs> น้องๆนะคะ ที่หาดแก่นกันนะคะ เราจะมาเดินดูเขาซอยกันนะคะ ทุกคน เวลาทำเราก็ทำแปลงใครแปลงมันนะคะ แต่เวลาเก็บเกี่ยวเราก็จะมาดูช่วยกัน ว่าเออข้าวเราสวยไหมปรึกษาหารือนะคะ ว่าหญ้าตัวนี้กำจัดยังไงนะคะ ทุกคนคะการใช้ชีการมีอาชีพเกษตรกรกับบ่ได้ลำบากลำบนอีหยังดอกค่ะ แต่ว่า เฮาก็ทำใจเรื่องราคาเนี่ยนะคะ ถ้าเรา ไม่เป็นหนี้เป็นสินมากมายนะคะก็เป็นหนี้บ้างก็คือ บ่เป็นหนี้หลายนะคะ หลายในที่นี้คือเกินกำลังของเฮาเฮากับพ่ออยู่ได้นะคะ ทุกคนใช้ชีวิตสุขสบายในในแบบของเราในแบบของเกษตรกรนะคะ นี่เลย ตรงนู่นก็จะเป็นข้าวหอมสยามนะคะ ทุกคนหญ้าหกคือกันนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ ข้าวรุ่นนี้ก็คือหญ้ารกมาก สำหรับวันนี้ก็ ขออนุญาตนะคะ ไปตามรถเกี่ยวก่อนนะคะ เบิ่งเขาตามคันเนี่ยคันนงคันหน้านะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ ถ้ามาคลิปนี้จังได้ก็ฝากกดหัวใจกด Super Thanks ให้ด้วยนะคะ ฮักกันแพงกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า